กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศพบพ้อกับช่องน้องคำเนาะเมื่อนี้น้องคำมีเมนูมานำเสนอ ก็คืออีหยังปลาลูกมาเบิ่งนำกัน ก็คือตัวอึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็สิได้ต้มอึ่งเนาะ สิได้ต้มอึ่งใส่ ผัก ผักส้มใบส้มเสียวแล้วก็ใบมะขามอ่อนเนาะย่านมันบ่พอแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนนำ ใส่มะขามอ่อน แต่ว่ากระขุเฮาก็บ่สะอาดปานใดเพราะว่า ติดขี้ดิน แล้วก็อันนี้ก็ติดขี้ดินคือกัน อันนี้ก็คืออึ่งอ่างปะลุงเอ้ยอึ่งแม่ไข่เด้อ อึ่งแม่ไข่ อึ่งนี่บ่ฮู้ว่ามันสิออกจักเทื่อเนาะเพราะว่าอันฝนตกเมื่อคืนนี่ก็แห้งแห้งแต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องพี่น้องเอ้ยฮ้องบ่แห้งแบบฟ้าเหลื่อมนะแห้ง แต่ว่าอึ่งออก ออกก็บ่หลาย พ่อใหญ่จ่อยไปเมื่อคืนนี่ ก็ได้อยู่ก็บ่หลาย เฮาก็สิมาต้มอึ่งบาดนี้ มาต้มอึ่งเพราะว่าพ่อใหญ่จ่อยไปขุดลักใต้เนาะ ไปขุดลักขัวลักใต้พอแหละ อยู่ อยู่ให้หน้าบ่ อยู่โคกพอแหละพี่น้องเอ้ยบ่อนปลูกมัน เฮาก็เลยสิมาทำเมนูต้มอึ่งสู่พ่อใหญ่จ่อยกิน ไปลงมือบาดนี้ ว่าน้องคำสิเฮ็ดแนวใดแหน่เนาะเพื่อวิธีบ่ให้มันคาว อืมอึ่งท่านผู้ชมน่ารักเนาะ อึ่งน่ารักน่ารักเลย <laughs> โอ้ย หัวมันก็เป็นแบบนี้วะ ตัวอึ่งนะพี่น้อง อันนี้คืออึ่งเผา อึ่งเผา ถ้าจับแบบนี้ถ้าพงลมมันสิพงลม อันนี้คืออึ่งยาง เอาอยู่หวยพอเลยพี่น้องเอ้ย ท้องไข่ได้ปะ ต้มลวกย่างอึ่งเนาะน้ำตัวนี้นะ ต้มลวกย่างอึ่งพี่น้องแต่เฮาบ่ให้เบิ่งดอกวิธีเฮาอันนั้นแต่เฮาสิแนะนำแบบนี้เนาะบางคนอาจสิบ่กินอึ่งก็ขอโทษนำหลายๆเด้อ กะยามแลงๆท่านผู้ชม โอ้ไอคิวหยังคิวถามแม่ได้คิว <coughs> ฝนตกแห้งแบบนี้สงสัยสิมีเฮ็ดอ่ะนะพี่น้อง เฮ็ดคอนหั่นนะ เฮ็ดคอนสิออกเนาะสงสัย มาเด้อมาเด้อ ไปย่างย่าง เหมือนเฮ็ดบดออกบ่เนาะ เมื่อไปสิพาคุดจิโร่กันเนาะ แต่ว่าจิโร่ไลฟ์จากแคมโคง สบายดีเด้อพี่น้อง สุดก็ยังบ่ได้อะไรยังพี่น้องเลย บรรยากาศกับฝนตกเบิดเมื่อวันนี้นะ หน้าสดเลย เบิ่งคิวเนาะ คิวก็ย่างออกหน้า และหน้าก็มีสายไพ่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย กะเอิ้นหากันก็สิได้ยินอยู่เพออยู่เฮือนกะ คิวย่างออกหน้าเอง ยามดำหน้ายันบ่ไหวอยู่เห็นน้ำอยู่ไสก็สิลงน้ำ สวัสดีปะลุงเนี่ยลูก ฮะ ฮะ สวัสดีปะลุงเนี่ย สวัสดีปะลุงเนี่ยลูก เฮ้ย หัวใหญ่เอ้ย ปะลุงไล่แล้วปะลุงไล่แล้วซิดซิดซิด เองเอาคนก่อนนะ เบิ่ง <coughs> ก็เจ้าสิปลูกมันบ่ในนี่เนาะ เวงเวงเวงไปย่างย่างผมเอาไปเบิ่งไก่ดู เบิ่งไก่เบิ่งหมูอีปลาลุงดู ร้อยแมงขนุนมีแล้ว ฮะ มีอะไรแมงขนุนน่ะ โอ้ ถาน้องนี่ติอ้องกับน้องนี่ อย่าน้องเมื่อย บ่อยากขึ้นหลังเอื้อยได้นะ <laughs> เออพากันอองกันนะ ยังลูก เอาลูกชิ้นให้น้องกินน้ำหน่อยตี้เลย ลูกชิ้นเปล่า เออปั้นให้น้องกินน้ำหน่อย พากันย่างออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งไฟกระดับสองมื้อได้ยินว่า ไฟผ่าระเบิดซะบ่ หรืออิหยังนี่แหละทางบ่ทางสวรรณเขตครับบ่ ได้ยินเพิ่นเฮ็ดลงกัน รูปภาพว่า ไฟผ่าระเบิด สะเพาะแม่นว่าจึงไฟดับ ไฟดับสองมื้อเลย มาบ่หึงแล้วก็ดับไปอีกอ้าว ยังลูกยัง ฮอดหน้าแล้วคิวเก่งอะลิ ให้เอออุ้มน้อยเดียวปัดลงเสียงซ้ำ เก่งอะลิคิวนี่ ยังฮอดหน้าแล้ว ยังลูก อืมหมบอีกเอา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  โอ้หน่อไม้ อ้ายงัวสิส้นนอกอะไรบุ้ม งัวสีโคมได้ลูก อ้ายออกออกสีโคมได้ค่ะ โอ้ยคนนี้ยังบ่ยันงัวโคมมัน เฮ้อ คิวผ้าปลาลุงหล่อแล้วคิวนี่ ตั้งแต่คลอดเนาะตั้งแต่แรกคลอดจนไอคิวอย่างเองเป็น เอา ไปเบิ่งอีออดไปไปเบิ่งอีออดปะ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด
ง่วงกินแล้วก็บ่ได้ให้มึงบักคิว
คิวคิว ออดคอกหมูละบัดนี้ เบิ่งอีออดก็ ป้าอีออดก็มีแต่ตัวงาม มีแต่หูใหญ่ๆแท้เพาะจนหูใหญ่โพดจนบ่เห็นหุ่งเลยหมูจ้ะนะ
โอ้ยเรื่องง่ายไม่ได้แต่ว่าอาหารเนี่ยนี่บ่ไหว
อาหารพญายจ่อยบ่ไหวพุ่นน่ะ
อาหารเต็มที่โอ้ยเลี้ยงหมูอย่างมันเลี้ยงง่าย
แม่น ผัวงัวเคยเลี้ยงมาแล้วเนาะ แม่นมาเบิ่งตัวนี้แบบนี้ ป้า คือตัวใหญ่แท้ อืมท่านผู้ชม
ฮอดเดือนเจ็ดเจ็ดแปดนะวะ
โตน่ะจนซ้ำกว่าฮอดกับโตเฮาเลย
เออโลกแปดเขาหมดหมดมันตีนะ
โธ่ มีตัวใหญ่ๆมูนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
หมูแล้วบัดนี้
โธ่เด็กๆก็ได้ เพิ่นจูดหมดแดงไผ่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้มอยู่เฮือนก็เป็นควยเป็นควยอยู่ บ่แดงไผ่หลาย
เอาอยู่ครับ เวทก็ได้เพื่อนนะครับ มันกัดขึ้นไปหลาย
อืม นม แต้วแต้วมันหยาบเขาว่าไก่ผูนะไก่ไก่แก่นะพ่อ อ่าเธอคิวคิว
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
อืม
สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะลุงสบายดี
ตกโหลดซะเลย โอ้พี่น้องเอ้ยอัดกันเมื่อแล้วพ่อ
อะไรงัวมาเลยเขาก็
สิไล่เขาคอกบ่พ่อเบิ่งหาสิไล่งอเขาคอกก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ้อย อันเพิ่นนอนนาเลยพี่น้อง พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นนอนนาเพิ่นก็ เปิดไพ่ไว้อยู่เถียงพ่อ จิโร่บ่ฮู้มันตัวใหญ่หรือยังคือยังบ่เห็นควายมันอยู่เด้นี่ควายจิโร่ อันนี้เดินกระโชกแน่เพราะว่าพอน้องอันเนยเพิ่นเฮ็ดอันลงเตาเนาะเอาไม้ เอาพื้น พื้นลงเตา อันน่ะเป็ด คอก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 เฮ้ยเฮ้ย ฮึฮึ อันนี้คือเป็ดพี่น้องเอ้ย เป็ด เป็ดขาวแต่ว่าเอามากินตลอด <laughs> อันนี้คือพามไก่พันธุ์ กับขี้ไก่เพิ่นเฮ็ดเป็นเสาไป แล้วก็ผัก ปลูกข้างในสิเป็นผักแล้วก็หมากพริก นี่ก็ข้อเป็นหมากเลยรกๆแต่ละปีนี่หมากไม่แต่หมากใหญ่ๆมีดอกไผ่มีปลั๊กเสียบโทรศัพท์ โอ้กลมมาคุงมีจืดใหญ่แล้ว ก็มีผ้าหมูหลังหลังคอก เฮ็ดไว้อะไรพี่น้องเอ้ย เป็นไผอยากเลี้ยงก็เลี้ยง <laughs> ไปไหมลูก คอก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  อันนี้คือข้อไก่พญายจ้อยแต่ยามดำนาทางใบยามเกี่ยวเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอกคอกคอก คอกลูกคอก ดอกไผ่หนาเทียง เอาใส่ ยามดำนามันก็สิเจ๊งนะแบบเปื้อนเปื้อนเนาะ อู้ยมีหน่อไม้ท่านผู้ชม หน่อไม้ก็มีแล้ว เอ้ยหน่อไม้เพย คอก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 อืมอืม อันนี้คือดมเพือง เฮ้ยเฮ้ย อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย คอกคอกคอก บรรยากาศยามแรงๆเด้อ น้องคำนะกะ น้องคำก็เฮ็ดบัตรสปอร์ตอยู่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันละลงไป เฮ็ดบัตรสปอร์ตเนาะเฮ็ดบัตร สปอร์ตว่าสิไปหาทำงานนั่นแหละ ทำงานทำการก็จะไปหาทำอยู่ไสละท่านผู้ชมเอ้ย บ่มีงานบ่มีการอยู่บ้านก็พอแต่ ได้กินได้ใช้แบบ พอได้เข้ามาแล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินหรือว่าซื้ออิหยังกับครอบครัวแบบว่า ของใช้นั่นอันนี้แหละพอ ก็พอได้ใช้แล้วก็เบิดไปเนาะมันบ่ได้พอว่าสิอยู่ทงอยู่ไทยนะ มันบ่พอใช้ว่าซั่นซะ คำก็เลยว่าสิลงไปกรุงเทพ ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเพราะว่าบ่ได้ค่อยลงคลิปท่านผู้ชม บ่ได้ค่อยลงคลิปยากเอาไอคิวมื้อเช้านี่ก็ฝนตกแล้วก็เปื้อนแถวข้างเฮือนน่ะก็ย้านเพิ่นเล่นน้ำก็เลยบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปซ้ำ น้องคำว่ามื้ออื่นสิไปหาเบิ่งแมงแคงเนาะ แมงแคงที่เขาเจ้าว่าราคาแพงอะไรพี่น้องเอ้ยเป็นซิว เป็นซิวใส่บีบซิวแล้วซ้ำ น้องคำว่าสิพาเบิ่งแมงแคง หาเบิ่งแมงแคงจังสิ ว่าจักสิได้หรือบ่เลยแมงแคงก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม ปกติมีเห็ดเพืองแต่ปีนี้คือสิบ่มีเห็ดเพือง เพืองยังบ่อันเบิดซ้ำ อืมอืม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เขามาหับส้มน้องคำกันเนาะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่ากับ เอฟ ซี ใหม่เด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ใหญ่จื้น ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เขามาหับส้มน้องคำคนขี้ลาย น้องคำคนขี้ไล่คนบ่งามพี่น้องบ้านนอกบ้านนาค่ะพี่น้องเอ้ย แดดไก่แห้งจักสิแต่งตัวไปใส่น้องคำกับขี่ข้ามแต่งตัว แบบนี้ไปแหละ คอคอ คอ ขี่ข้ามแต่งตัวว่าซั่น แปลว่ามันแดดจักสิไปทางใดมีแต่อัน เอาลูกอยู่แต่เฮือนก็เลยทาแต่ครีมกันแดดแล้วก็ยา <laughs> โอ้ดอกสังดอกสังพอ ดอกคูณมีอันอะไรอยู่บ่ มีแมงสร้างอยู่บ่ แมงขี้ไหบ่เพิ่นเอิ้น โอ้ แมงสร้างก็ยังมีอยู่เด้อนี่เด้อ ไงบินซ้ำ บรรยากาศยามแลงอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย อยู่เดิน เดินเที่ยง เอาอะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มผักเป็นกำลังใจให้ในเด้อ กล่าวคำว่าสำบายดีขอให้ทุกท่านที่เข้ามาหับส้มน้องคำมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเบิดสุขุสุขคนหนีจากโรคภัยไข้เจ็บให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกท่านเด้อ กล่าวคำว่าสำบายดี